เมียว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  กินอาหารเป็นแล้วนะทุกคน น้องเหมียวกินอาหารเป็นแล้ว เปิดเหลียวมีกินเก่งเถอะออกมาเร็วๆเหมียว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 เอากิน <laughs> กิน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  กินกินกินข้าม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  เหมียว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  Come on come on ใกล้จะได้เดือนหนึ่งแล้วนะ มาเร็ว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  เป็นไง ให้อาหารเพิ่นอยู่ห้องใต้ดินพี่น้อง อยู่ห้องใต้ดิน ก็มีแต่ลังเครื่องมือลังอุปกรณ์เพิ่นละโอ้ยนาลิง อุ้ยเห็ดมันแห้งเนาะ พุ่นเพิ่นย่านพี่น้องเพิ่นตื่นคนมันเข้าไปพูนไปอยู่ข้างในพุ่น ห้องใต้ดิน ก็สิมีแสงสว่างจากตรงนี้เข้ามาพี่น้อง แสงสว่างจากช่องลมช่องระบายตรงนี้ แม่เขาออกป้องนี่ได้เนี่ยพี่น้องออกป้องนั้นได้ <laughs> เหมียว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  มันกินอิ่มแล้ว มันกินโดนแล้วเนาะ จักน้อยก็อ้วนเรียนยูยาวยูยาวเลย 2-3 โตนั่น <laughs> เรียนหยอกกันยิ่งยิ่งยิ่งก็ไปพุ่นละพุ่นนะ เบิ่งแม่เพิ่นก็กินใหญ่เลย หัวจักเลียตีนเลียขาก็เป็นค้ำค้ำค้ำ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง กินอาหารเป็นแล้วเด้อบ่มันกินเป็นตะนมได้บ่นี่เพิ่นย่านเพิ่นย่านนี่บนเปิดแสงแฟลชปิดแสงแฟลชก่อน เพิ่นตื่นเพราะว่ามัน แสงเข้าตาเพิ่นเพิ่นเลยย่าน จริงๆแล้วเขาบ่ให้แสงถูกเด้แสงแฟลชแสงอันเนี้ย เด็กน้อยคือกันคนคือกันแหละ เขาตื่นมามามาบัดนี้เร็วบ่มีแสงแล้วลูกมาเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว แม่ปิดแสงแล้วมากินเร็วเร็ว ข้ามข้ามอิด โอ้ยแม่เพิ่นกินคักกินแน่กินหลายก็ลูกแล้วบัดนี้ พ่อใหญ่ก็เที่ยวลงมาวนตามกับแมวเบิดมื้อโลด เดี๋ยวก็แล่นขึ้นไปบอกเฮาเดี๋ยวก็แล่นขึ้นไปบอกเฮาเออ เฮ้ยแมวมันกินนั่นเออลูกมันกินอันนี้ลูกมันเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ ยายบนบ่ค่อยลงมาเด้พี่น้อง มื้อเช้าลงมารอบนึงแล้ว วนอยู่แต่กับแมวล่ะเฮ็ดจั่งใดฮอดยามเอาให้เขา เฮ็ดจั่งใดบุ มันสิบ่ห่วงสิบ่ฮักสิบ่อีโตนบุ มันอิ่มแล้ว She done already eat too much. Full. ตัวนี้มากินนำแม่แล้วพี่น้อง มากินนำแม่แล้ว โอ้ย เขาไปอยู่ที่กลางจานน่ะโลดบาดนี้เปื้อนเบิดละตีนน่ะ เขาเป็นแมวพันธุ์เปอร์เซียพี่น้อง พันธุ์เปอร์เซียมันก็เลยแบบขนปุยขนหลาย ขนหลาย หางเพิ่น อุยุอยู่ ตอนที่ยายบุญ อันคบกันกับพ่อใหญ่ใหม่ๆเนาะ มีเข้ากลางจานเลยบาดนี้ <laughs> พ่อใหญ่หัวเราะ
It's sitting food.
แม่งตายแล้วบาดนี้โอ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 ้เข้าไปอยู่กลางจาน อาหารเลยบาดนี้ มันเลอะเบิดแล้วบาดนี้บัดนี้สิไปเลียให้กันไหวบ่บาดนี้ เออ อันตอนที่ยายบนคบกับพ่อใหญ่ใหม่ๆเนาะ มื้อแรกเลยสิเว้าสู่ฟังพี่น้อง สิเว้าสู่ฟัง เพิ่นก็ อัน ทัก ข้อความเข้าไปใน message ของ เว็บไซต์เนาะไทยคิวบิด เพิ่นก็บอกว่า ฉันต้องการอยากจะรู้จักกับคุณหลายกว่านี้ คุณมีช่องทางใดที่จะให้ฉันติดต่อได้แน่เพิ่นว่าเนาะ เออฉันขอ ช่องทางการติดต่อกับ you เพิ่นว่า เออยายบนก็เลยส่งWhatsApp ให้ ส่งอัน password WhatsApp ให้เพิ่น เพิ่นก็เลย add มา พอเพิ่น add มาปึ๊บ เพิ่นก็ส่งข้อความมาก่อนเด้ เพิ่นก็สวัสดีเฮาล่ะ ฉันมาจากไทยคิวบิดเพิ่นว่า ฉันมาจากไทยคิวบิดที่ฉันขอ password number อัน WhatsApp อยู่เพิ่นว่า เออบัดนี้ <laughs> ยายบนก็เลย say okay ไปแม่นบ่ยินดีเออก็เลยว่ายินดีอัน ที่ได้รู้จักแม่นบ่ Nice to meet you เว้ยผมก็ว่าไปเพิ่นก็เลยอันฉันขอคุยกับคุณ ได้บ่เพิ่นว่าฉันขอวิดีโอคอลกับคุณได้บ่เพิ่นว่า ยายบนก็ว่าโอเค you sure บ่ถ้าคุณต้องการฉันก็โอเคว่าซั่นยายบนก็ตอบข้อความไปแม่นบ่บัดนี้พี่น้องไว้แต่เพิ่นอ่านข้อความยายบนเด้อ ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าอยู่นี่เนาะ6 โมงประมาณ6 โมงเช้า6 โมงเช้าของประเทศสวีเดน แต่มันก็เป็น11 โมง 11 โมง 11 โมงเช้าของประเทศไทยเนาะก่อนเที่ยง อันนี้ <laughs> ยายบลก็ ไปตลาดเมื่อนั้นไปส่งของให้ลูกค้า พอดีส่งของเสร็จแล้วก็เลยว่าสิไปสระผม สิไปสระผมมาสั่นเข้าไปร้านตัดผมที่เป็นผู้หญิงดอกฮู้จักกัน อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้องอิ่มแล้วบัดนี้ เพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยโทรไปบัดนี้โอ้เหยียบเหยียบเหยียบอย่าเหยียบลูกอย่าเหยียบ ก็เลยโทรไปวิดีโอคอลไปเลยเด้พี่น้องเพิ่นวิดีโอคอลไป บัดนี้เดี๋ยวผมก็รับแม่นบ่ล่ะพอรับสายปุ๊บ พี่น้องฮู้บ่ อันเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเสื้อก็บ่นุ่งนั่งอยู่นี่ล่ะนั่งอยู่อัน โต๊ะอันอาหารเช้านี่ล่ะบ่อนเพิ่นกิน breakfast อาหารเช้านี่ล่ะ เสื้อก็บ่นุ่งเด้ เพิ่นก็อุ้มแมวแมวประมาณว่าเพิ่นตื่นขึ้นมา เพิ่นให้อาหารแมวแล้วมันก็สิแล่นขึ้นไปหาเพิ่นนั่นล่ะคิดว่า เพิ่นก็เลยอุ้มแมวเพิ่นก็อุ้มแมวก็สิเป็นแมวพวกนี้ล่ะแมวอันกุชชี่กับมิมี่นี่ล่ะสองตัวนี่ล่ะแมวเพิ่น เพิ่นก็อุ้มแมวแมวขึ้นไปอยู่เทิงตักเพิ่นแม่นบ่ล่ะ แมวไปอยู่เทิงตักเพิ่นเพิ่นก็อุ้มแมวเพิ่นก็ลูบแมวรวยรวยอยู่ <laughs> เพิ่นก็ลูบขนแมวรวยรวยอยู่เพิ่นก็เว้ากับยายบล ยายบลก็ถามว่า อัน อยู่สบายดีอยู่บ่อายุเท่าใดอิหยังซี้เนาะ <laughs> ยายบลก็ว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟัง ยายบลก็บ่คิดอิหยังหลายดอกนี่ล่ะแมวนี่ล่ะเทิงลูบแมวเทิงอุ้มแมวลูบอยู่รวยรวยเด้ ก็เว้านำเฮาไปล่ะ บัดนี้ยายบลก็ว่า พี่น้องมันอยู่นี่นี่ มันอยู่นี่นี่ บ่ เอาลูกเพิ่นเข้าไปนอนอยู่ในกรง อัน กรงที่พ่อใหญ่เอาเพิ่นไป หาหมอนั่นล่ะหาเอากุชชี่ไปนั่นล่ะ เพิ่นขนกันเข้ามาไว้ในนี่ ก็นอนอุ่นดีอยู่ดอก เพิ่นก็ เว้าไปเพิ่นก็ลูบขนแมวไปเพิ่นก็ลูบหลังแมวไปแล้วยายบลก็ที่แรกยายบลก็บ่ว่าแม่นแมวเด้มันโตใหญ่เนาะเพิ่นถ่ายใกล้ๆเพิ่นก็อัน ตั้งกล้องไว้กับหน้าเพิ่นนั่นบ่ขนมันก็ใหญ่แล้วยายบลก็คิดว่าแม่นหมามันแม่นหมาพุดเดิ้ลว่าแม่นหมาหมู่ขนปุยๆนั่นบัดใดแม่นแมว แม่นแมวบัดนี้ พอวางสายจากเลาแล้วเนาะยายบลก็ซื่อๆเด้พี่น้อง ยายบลก็ซื่อๆก็บ่คิดอิหยังหลายดอกยายบลก็ว่าเอ้ยพ่อใหญ่นี่คือเฒ่าแท้ว่าซั่นหัวก็ล้านๆผมที่เพิ่นมีผมอะอันนี้ปึกซึกอยู่เด้ผมก็บ่ตัด ในหน้าผากเพิ่นก็เถิกๆก็บ่ได้คิดอิหยังหลายเด้เสื้อก็บ่นุ่ง <laughs> เว้าเรื่องว่าคบกับพ่อใหญ่ อันมื้อแรก เพิ่นอุ้มแมวอันมาทักทายยายบลให้ฟังพี่น้อง เอาส่ำนี้ละ ขึ้นบ้านก่อนพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่หนีจากแล้วบนแล้ว อยู่ห้องใต้ดินเด้นี่น่ะ